นี่ถึงแล้วหมอชิดคนเพียบเลย เก้าอี้ไม่พอนั่ง นั่งพื้นกันเต็มไปหมดเลย วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปด ที่สถานีหมอชิดสอง คนเพียบเลย ที่นั่งไม่พอนะ ถึงแล้วทองหล่อ ทางลงปากซอยสามสิบแปด ไม่มีบันไดเลื่อนนะตรงเนี้ย ต้องลงทีละขั้นน่ะ สูงมากเลยอ่ะ จะก้าวทีเดียวก็ได้ป่าวะ ลองดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ วาย นี่ข้าวขาหมูปากซอยสามสิบแปด วันที่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปด เวลาสองทุ่มสี่สิบ เขากำลังเก็บร้านแล้ว มันกลับบ้านเขาแล้ว ข้าวขาหมู นี่อันนี้หกสิบข้าวขาหมู ใส่ไข่ ปากซอยสามสิบแปดสุขุมวิท แล้วก็เต้าถึงอีกสี่สิบ เจ้าเก่า กินมาตั้งแต่ถ้วยละสิบห้าบาท เดี๋ยวนี้สี่สิบแล้ว หัวสองหัวสอง สถานี บี ที เอส พร้อมพงษ์ สิบสอง เมษายนสองห้าหกแปด มาดูหนัง เรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ ดูฟรีนะ สำหรับผู้สูงอายุสี่วัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ในเครือเมเจอร์ ทั่วประเทศ เฮ้ยซอยสามเก้าอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ซอยอินทรี กำลังจะไปดูหนัง ที่ เมเจอร์ สาขาเอ็มโพเทีย วันที่ สอง เมษายนสองห้าหกแปด ก็ให้ดูฟรีนะสำหรับคนอายุ หกสิบปีขึ้นไป น่าลืมเอาไมค์มาได้ โยนไว้หัวนอน ห้างเอ็มโพเทีย วิทย์สามเก้า